ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด เบสซ่าและเจียงเฉินขับรถไปด้วยกันเป้าหมายหลักของพวกเขาคือการแสดงอย่างไม่รีบร้อนดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยให้จุ้ยเย่วิ่งไปรอบๆตามใจชอบ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือเดินไปรอบๆตามใจชอบ แต่ถึงแม้จะเดินไปเรื่อยๆพวกเขาก็จะต้องเผชิญหน้ากับนักฆ่าลั่วหวางที่เข้ามาฆ่าจิงเว่ย ฉันไม่รู้ว่านักฆ่าเหล่านี้ได้รับการสอนโดยครูคนเดียวกันหรือไม่ เพราะพวกเขามักจะเลือกที่จะไม่หลบรถม้าและโจมตีจิงเว่ยโดยตรงแต่พวกเขามักจะเลือกที่จะรีบไปที่รถม้าก่อนเสมอ ร็อกกันไกลผ้าเมื่อเผชิญกับการโจมตีของนักฆ่าจำนวนมากเบสซ่าและเจียงเฉินนั่งอย่างสบายๆบนที่นั่งคนขับรถม้าและเล่นเป่ายิงฉุบ ใช่แล้วพวกเขาต้องการใช้วิธีนี้เพื่อตัดสินใจว่าใครควรเป็นคนจัดการกับนักฆ่าเหล่านี้ ติงปังเมื่อใบมีดคมในมือของนักฆ่าฟันเบซ่าและเจียงเฉินตามลำดับ เสียงดังกล่าวก็ดังขึ้นและใบมีดคมเหล่านี้ไม่สามารถทำลายร่างกายของพวกเขาได้แม้แต่เสื้อผ้าของพวกเขาเป็นเวทมนต์ของนิกายเกราะหรือไม่หนึ่งในนักฆ่าลั่วหวางถาม ใครจะสนใจว่าใช่หรือไม่แค่สับต่อไปนักฆ่าลั่วหวางอีกคนพูดด้วยความตื่นเต้น เป่ายิงฉุบพี่สาวเจียงเฉินเจ้าแพ้แล้วนักฆ่าพวกนี้เป็นของเจ้าเบซ่าใช้ท่าทางผ้าเพื่อชนะท่าทางหินของเจียงเฉินปรากฏว่าทั้งสองต้องการให้ผู้แพ้ไปกำจัดนักฆ่าลั่วหวางเหล่านี้ เจียงเฉินผู้แพ้เกมเป่ายิงฉุบลุกขึ้นจากที่นั่งคนขับรถม้าอย่างช้าช้าหลังจากที่เธอยืนตรงเธอก็ยืดตัวอยู่กับที่จากนั้นเธอก็ถอดริบบิ้นสีแดงที่พันรอบข้อมือของเธอออก ริบบิ้นสีแดงของเจียงเฉินดูเหมือนว่าจะยาวเพียงหนึ่งเมตร แต่เมื่อเธอโยนมันออกไปดูเหมือนว่าจะยาวไม่สิ้นสุด เจียงเฉินใช้ริบบิ้นสีแดงนี้เพื่อควบคุมนักฆ่าทั้งสามคน จากนั้นจึงขอให้พวกเขาจัดการกับนักฆ่าที่เหลือนักฆ่าทั้งสามที่ถูกควบคุมใช้มีดอย่างไม่เต็มใจเพื่อสับฆาตกรที่เหลือเป็นชิ้นๆหลังจากที่ทั้งสามคนสับฆาตกรที่เหลือพวกเขาก็เริ่มเล่นละครฟันกันภายใต้การควบคุมของเจียงเฉิน หลังจากนั้นไม่นานทั้งสามก็ถูกฉีกเป็นชิ้นๆเช่นกัน เจ้าหญิงน้อยตามคำกล่าวที่ว่าใบไม้ร่วงกลับคืนสู่รากโปรดส่งพวกมันไปเมื่อเจียงเฉินรวบรวมร่างของฆาตกรไว้บนเนินเขาเล็กๆเธอจึงถามเบทา โอเคพี่สาวเจียงเฉินนี่คือจุดแข็งของฉันเบทาควบแน่นดอกบัวเพลิงขนาดเล็กมากด้วยมือข้างเดียว คราวนี้ดอกบัวเพลิงขนาดเล็กมากนี้ไม่ได้บดขยี้ร่างของฆาตกรเหล่านี้ให้เป็นเถ้าถ่านโดยตรงแต่เผาไหม้อย่างรวดเร็วหลังจากสัมผัสพวกมันและในไม่ช้าก็เผาพวกมันให้กลายเป็นกองสิ่งสีดำที่ไม่อาจบรรยายได้ หลังจากนั้นเจียงเฉินก็ขุดหลุมแล้ว เธอก็ฝังสิ่งสีดำที่บรรยายไม่ได้เหล่านี้ลงในหลุม แล้วเธอก็โปรยเมล็ดพันธุ์บางส่วนลงในหลุม และสุดท้ายก็ฝังสิ่งสีดำและเมล็ดพันธุ์เหล่านี้พร้อมกับดิน ต่อมาภายใต้เครื่องยนต์ในการปลูกดอกไม้และต้นไม้ เมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ในดินภายใต้การบำรุงของสิ่งสีดำเหล่านั้นค่อยๆงอกออกมาจากดินเถาวัลย์สีเขียวบางส่วน และผลไม้ที่มีขนาดต่างกันก็ค่อยๆงอกบนเถาวัลย์โอ้พระเจ้าปรากฏว่าใบที่เรียกว่านั้นร่วงหล่นกลับไปที่ราก ซึ่งจริงๆแล้วหมายความว่าอย่างนี้อืมอร่อยดีนะ พี่สาวเจียงเฉินค่อยๆชิมหน่อยฉันจะเอาไปให้แม่และพ่อเบซ่าทิ้งผลไม้ส่วนเล็กๆไว้ข้างหน้าเจียงเฉินจากนั้นเธอก็หยิบผลไม้ส่วนใหญ่แล้วขึ้นรถม้า อร่อยดีนะเซียวเป่ยครั้งหน้าที่เธอปล่อยดอกบัวไฟเธอต้องใส่ใจกับการควบคุมความร้อนเพื่อให้รสชาติของผลไม้เหล่านี้หวานขึ้นหลังจากกินผลไม้ต่างๆกันไป สองสาม อย่างเบโลก็เทศนาให้เบชาฟัง หนูจำได้ค่ะพ่อเบโลยิ้มแล้วเดินจากไปต่อหน้าโบไคและคนอื่นๆ เบโลพี่สอนอะไรหนูอยู่แทนที่จะใช้ซากของฆาตกรพวกนี้เป็นปุ๋ยควรใช้ซากสัตว์ป่าบางชนิดดีกว่าไคชาไม่ชอบผลไม้ที่ปลูกด้วยปุ๋ยชนิดนี้เลย เคชาอย่างที่คนเขาว่ากันว่าบางอย่างแย่กว่าไม่มีอะไรเลยฆาตกรพวกนี้ทำอะไรได้อีกนอกจากสร้างความสนุกเล็กๆน้อยๆให้พวกเราเบลโลกลืนผลไม้ที่ดูเหมือนจูจู บางทีกลุ่มฆาตกรชุดต่อไปอาจจะไม่โง่ขนาดนั้นก็ได้ไคชานอนครึ่งตัวในอ้อมแขนของเบลโล อันที่จริงไคชาประเมินฆาตกรของลั่วหวางสูงเกินไปจริงๆเพราะในการเดินทางต่อไปนี้นักฆ่าแต่ละกลุ่มที่มาตามล่าจิงเว่ยเป้าหมายหลักของพวกเขาไม่ใช่จิงเว่ยที่กำลังตั้งครรภ์ แต่เป็นรถม้าที่ครอบครัวของเป่ยไคกำลังโดยสารอยู่และแล้วจุดจบของนักฆ่าเหล่านี้ก็กลายเป็นกองปุ๋ยสำหรับปลูกผลไม้และผักต่างๆเมื่อนักฆ่ากลุ่มที่เก้าที่มาตามล่าจิงเว่ยกลายเป็นกองปุ๋ยที่พูดไม่ได้จิงเว่ยก็เริ่มต้นวันคลอดของเธอเช่นกัน เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตปกติของครอบครัวของเป่ยไคจิงเว่ยจึงเลือกที่จะอยู่คนเดียวมาที่หลังต้นไม้ใหญ่และให้กำเนิดทารกที่มีกิ่งไม้คาอยู่ในปาก เจียงเฉินไปช่วยเธอสิหลังจากเห็นว่าจิงเว่ยหายไปสามชั่วโมงและไม่มีทีท่าว่าจะคลอดลูกเลยในที่สุดเบโลก็รู้สึกเห็นใจ ครับท่านเจียงเฉินเดินอย่างสง่างามด้วยก้าวเท้าดอกบัวไปยังต้นไม้ใหญ่ที่จิงเว่ยอยู่ในความเป็นจริงเบชาเองก็อยากไปกับเจียงเฉินเช่นกันแต่ไคชากลับกอดเธอไว้แน่น เสี่ยวเป่ยคุณยังเด็กเกินไปคุณไม่ควรประสบกับสิ่งเหล่านี้ในตอนนี้ไกชาพูดกับเบชาที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอ โอ้ฉันรู้เบชาตอบด้วยท่าทางที่เข้าใจครึ่งหนึ่งเมื่อเจียงเฉินเดินอย่างสง่างามด้วยก้าวเท้าดอกบัวและมาถึงจิงเว่ยอีกฝ่ายก็หมดแรงและหายใจไม่ออกแล้วและลูกของอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะไม่มีสัญญาณใดๆว่ากำลังจะคลอด ลูกของคุณมีอาการคลอดยากลืมมันไปเถอะพระเจ้ามีเมตตาฉันจะช่วยคุณอย่างไม่เต็มใจเจียงเฉินใช้ทักษะทางการแพทย์ผีของเขากับจิงหนิวที่เหนื่อยล้า เส้นด้ายบางๆเจ็ดเส้นที่มองเห็นได้เลือนลาง ยื่นออกมาจากเจ็ดนิ้วของเจียงเฉิน จากนั้นเส้นด้ายเหล่านี้ก็ยื่นเข้าไปในร่างกายของจิงหนิว ต่อมาด้วยพรของเส้นด้ายเจ็ดเส้นนี้ จิงหนิวไม่เพียงฟื้นกำลังกายของเธอได้อย่างรวดเร็ว แต่เธอสามารถรู้สึกได้เพียงว่าเด็กยังคงอยู่ในร่างกายของเธอ แต่เธอไม่สามารถรู้สึกเจ็บปวดจากการคลอดบุตรได้ ขอบคุณหลังจากจิงหนิวขอบคุณเจียงเฉิน เธอก็ตั้งสมาธิกับการคลอดบุตร ประมาณสามในสี่ชั่วโมง ต่อมาพร้อมกับเสียงร้องว้าว้าว้าจิงหนิวก็ให้กำเนิดลูกสาวของเธอ และเว่ยอู่จี้ในที่สุด เป็นลูกสาวโปรดตั้งชื่อให้เธอเจียงเฉินหยิบไม้เจ็ดเส้นกลับมา และอุ้มลูกสาวของจิงเว่ยไว้ตรงหน้าเขา ฉันสัญญากับผู้มีพระคุณของฉันว่าฉันจะรักษาคำสาบานของฉัน ดังนั้นฉันจึงตั้งชื่อเธอว่าหยานจิงเว่ยมองลูกสาวในมือของเจียงเฉินด้วยความหวัง หยานสามารถเป็นได้แค่ชื่อเท่านั้น แล้วนามสกุลของเธอล่ะ เป็นเว่ยนามสกุลของพ่อเธอ หรือของคุณเจียงเฉิน ซึ่งอุ้มเด็กไว้ถามคำถามอื่นอย่างไม่ใส่ใจ เธอไม่มีนามสกุลเว่ย แต่ฉันไม่มีนามสกุลเหมือนกัน และคุณคือผู้ช่วยชีวิตแม่และลูกสาวของเรา ดังนั้นทำไมเธอถึงไม่ให้เธอใช้นามสกุลของคุณ จิงเว่ยมองเจียงเฉินและขอแต่งงาน เจียงเฉินซึ่งอุ้มเด็กไว้ไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านข้อเสนอของจิงเว่ย ดังนั้นเด็กหญิงที่เพิ่งเกิดใหม่คนนี้ จึงใช้ชื่อเล่นของเธอในโลกที่แล้ว ด้วยเหตุนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ลูกสาวของจิงเว่ยจึงมีชื่อว่าเจียงหยาน